ขอบคุณนะคะที่เมตตา
ครับผมอะไรทางนี้ก่อนนะขอบคุณมากเลยครับ เขาบอกว่าบุญเล่นนะ แสดงว่ามีใครดูไลฟ์สดอยู่บ้างแชร์ไปถึงระวังกลับบ้านอย่ามาโทษผมนะ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ พี่หอมเหรอ
เอาอย่างนี้ในขณะที่น้องไอซ์กับน้องนี่เขากำลังแบบว่ามีความ love กันเนี่ย
ฮะ
love นี่หมายถึงว่ารักเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ
ครับ
ครับ
พี่จินก็จะมีบทเพลงเพลงนี้เหมือนกัน
ชื่อว่าผลงานเพลงอะไรครับ
พลังรักไง
เออ
ค่ะเราก็จะได้เพิ่มพลังดีไว้
ครับ
ในขณะที่จินร้องพลังรักน้องไอซ์ก็ take care แฟนๆหนาเวที
ผมยังอยู่ตรงนี้นะ
ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
พลังรักค่ะ
พี่เข้ามาฮะ
โอ้โห มีเสียวด้วย
เรือปลาไปส่งเข้าบ้าน
อ้าวอ้าว
สั่งเขายังยืนยัน มีแนวกันก็ตามสร้าง
เออ
ตกมาได้ก็ต้องพา สูงมาได้ก็ค่อยดีถึงเปล่าเกียงโอย
มีอีกไหมครับมีอีกไหม
ละทั้งสองใบพร้อมอีกด้วยน้องกับพี่ดีน้อง ใส่ขนมข้าวผักต่อกัน